1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8
เรียกว่าดังแบบไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆค่ะสำหรับคลิปไวรัลของสาวน้อยเด็กไทยนะคะ ที่แค่นับตัวเลขก็ดังไปทั่วโลกได้ จะทำดีทำถึงขนาดไหนไปดูกันค่ะ กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ทั้งไทยและต่างประเทศเลยทีเดียว กับคลิปวิดีโอของสาวน้อยคนไทยคนหนึ่ง ที่ออกมาลอง challenge TikTok กับ challenge 1 2 3 4 5 6 7 8 ซึ่ง skill การแรปแบบตึงๆของเธอสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนไปทั่วโลก โดยก่อนหน้านี้น้องแบม บาร์บี้บอมแบม ได้ออกมาท้าทาย challenge 1 2 3 4 5 6 7 8 ด้วยการนับเลขเป็นภาษาไทย กับทำนอง beat ของเพลง Crank That Soulja Boy แรปเปอร์ชาวอเมริกัน ที่เป็นเพลงฮิปฮอปในตำนาน ซึ่งคลิปดังกล่าวได้รับการตอบรับอย่างดีจากทั้งคนไทยและคนต่างชาติ แห่พากันเล่นแผ่นเสียงและร้องตามกันเพียบ จนมียอดรับชมคลิปดังกล่าวแล้วมากถึง 60 ล้านวิว พร้อมมียอดกดไลค์ถึง 5 ล้านไลค์ แถมมีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์อีกเพียบ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8 เอ เอ 8 7 8 6 7 8 5 6 7 8 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 678 งวดนี้ออก678
หากใครสงสัยว่าทำไมคนต่างชาติถึงชอบคลิปนี้กันมากมาย เพราะทำนองที่ออกเสียงตัวเลข 678 คล้ายกับภาษาอังกฤษว่า Oh get back และ Ho get back แปลว่าถอยกลับไปซะ ซึ่งต่างชาตินำมาเล่นในเทรนด์ POV อย่ามายุ่งกับแฟนฉัน เธอถอยออกไปซะ ซึ่งคลิปนี้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เพราะต่างก็อึ้งกับไวรัลเพลงดังบ้างบอกว่าก็เลย mass หนักกว่าเดิม เพราะฝอนึกว่า 678 คือ Oh Get Back ตามมาจากฝรั่ง ร้องไทยแต่ดันไปคล้ายภาษาอังกฤษแบบมีความหมายด้วยซะงั้น ดังในเมืองนอกนะเธอ มันเลิศ คาดหวังมากแต่ไม่เคยผิดหวังเลย มันเท่ มันได้ หรืออีกความเห็นที่บอกว่า ตะลึงกับยอดวิว ดังแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 8 8 เอ เอ 8 7 8 6 7 8 5 6 7 8 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 6 7 8 งวดนี้ออก678
เรียกว่าดังแบบไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆนะคะสำหรับเด็กไทยที่ทำดีทำถึงความสามารถล้นขนาดนี้ แม้ว่าจะดังได้แบบงงๆ แต่ก็ต้องขอชื่นชมค่ะ เพราะก็ทำให้ทั่วโลกได้รับรู้ถึงความสามารถของเด็กไทย เนี่ยเลยค่ะ คนจะดังห้ามไม่ได้จริงๆ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ